นะครับ ทำอย่างไรถึงจะมีซิกแพคได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูซิกแพคกันก่อนนะครับซิกแพคก็คืออยู่ตรงบริเวณท้องตรงนี้นะครับ โอเค เนี่ยครับ ถ้ามี ซิกแพค ก็หมายถึงว่า เราเนี่ย เป็นคนที่กล้ามเนื้อตรงท้องเนี่ยแข็งแรงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่จะมาเริ่มออกกำลังกายซิกแพคกันนะครับ จะแนะนำวิธีหายใจกันก่อนครับ วิธีหายใจเนี่ยสำคัญมากนะครับในการออกกำลังกายนะครับ ตัวการหายใจเนี่ยเราจะหายใจเข้าไปทาง จมูกนะครับ แล้วทีเนี้ย เวลาที่จะปล่อยลมออกก็จะปล่อยออกทางปากนะครับ เริ่มกันนะครับ นะครับนั่นคือวิธีการหายใจก็จะทำแบบนี้กันครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเริ่มที่ การออกกำลังกายเพื่อให้ได้ซิกแพคกันนะครับ